เป็นไปไม่ได้ อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมากับ G ค่ะ รายการที่เราจะเชิญ GM หลาย ๆ ท่านนะคะ แวะเวียนกันมาเล่นเกม Outlaw แล้วก็แนะนำเทคนิคในการเล่น Outlaw ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ GM ไบค์คนเดิมนะคะ คนดีคนเดิม
วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างครับ
วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากค่ะพี่ไบค์เราก็เล่น
เล่น
โชว์เด็ก ๆ เหมือนเดิมค่ะพี่ไบค์ เราเริ่มกันเลยแล้วกันค่ะ
ได้ได้งั้นกดชวนห้องพี่มาก่อนเลย
ไปเลย
ทีมงานได้ยินเสียงชัดไหมครับ ต้องเบาเสียงเกมเสียงอะไรไหม
พอแล้วนะคะ
ทีมงานครับ แป๊บนึงก็ปลดล็อกให้ก่อน กดชวนห้องพี่มาแล้วใช่ไหม
จ้ะ
แต่
เชิญในเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ในเพื่อนเหรอ
คลิกไปที่เพื่อนแล้วก็กดยอมรับค่ะ
กดยอมรับ
แล้วก็ไปกันเลยฮะ
นี่กดยอมรับไปแล้วยังไงต่อเดี๋ยวก่อนนะ กดยอมรับ
เอ้าไหนอะ
มันไม่ขึ้นเอาใหม่เมื่อกี้อินโดมัน
อ๋อเดี๋ยวนะ เล่นตัวไหนอะคะ
ตัวไทยแลนด์โนหนึ่ง ที่มีคนอินโดเพิ่มเพื่อนมา อีเวนต์อันนี้คืออะไรอ่ะ อีเวนต์ตัว event mode รางวัลอีเวนต์
Event mode นี่คือเราจะให้เล่นในโหมดเนี่ยค่ะ โหมด จะเป็น single mode หรือ party mode ก็ได้ค่ะ ตามที่อันนี้เขากำหนดไว้ เล่นแล้วก็จะได้รับรางวัลพี่ไบร์ทพิมพ์
แป๊บหนึ่งนะ มองไม่
ชื่อตัวละครอะ
ชื่อตัวละครโซโซลา โซโซลานี้เกมชื่อดังนี่นะ
อันไหนชื่อของไบร์ทน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้นะ LYZ
ตัวไหนอะ L Y Z
พิมพ์หาเลยค่ะ L Y
L Y Z
H E L
L
เพิ่มมาเลยค่ะ
กดสร้างห้อง
กดเชิญมาเลยก็ได้ค่ะ
มันยังไม่ขึ้นเป็นเพื่อนกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มีเพื่อนร่วมกันเลย
อะไรเอ่ย
ทีมงานได้ยินเสียงชัดไหมครับพอเสียงเกมไหม ไม่ได้ยินเสียงเกมเลย เดี๋ยวเปิดเสียงเกมขึ้นมานิดนึงนะ
I
เห็นเนี้ย
โอเค เมื่อกี้ส่งคำขอเพื่อนไปแล้วค่ะพี่ใบ ขออีกที
ลอง ยอมรับ
แล้วก็กดเล่นกันได้ เอาไหนอะ กับ
เปิดไว้นะประมาณเนี่ย45 57เสียงเอฟเฟกต์
เสียงเบาไปเหรอคะ พี่แบ๊กกดยอมรับ battle เลยค่ะ
โอเคครับ
โอเค
อาจจะต้องเข้าไปเล่นอยู่หน้าเกมก่อนอ้าวไม่กดยอมรับแล้วมันค้าง
มันค้างค่ะ
ตอนนี้มันไม่มีแบบแบน skill หรอ
อันนี้เราเล่นกันแบบ battle ปกติค่ะไว้เรายังไม่ได้สร้างห้อง
อ๋อ
คราวนี้เราเอาตัวละครแบบเวลน้อยๆมาสู้กันนะคะทุกคน
เล่นจอใหญ่เล่นอย่างยาก
เราก็เลยทำอะไรได้ไม่เยอะ ไว้ รับ damage ไปเต็มๆ โจมตีน้อยมากเลยนะคะ ไว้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 
ไม่โดนเลย
ไว้ skill ยังไปเซตเริ่มต้นกันอยู่เลยนะคะเนี่ย
เฮ้ย สัตว์เลี้ยงจะตายแล้ว
ไปหลบเก่งจังเลยค่ะ มันกระตุกตลอดเลยใช่ไหมคะทีมงาน
น่าจะเป็นที่ตัวสายเคเบิลนะถ้ามันกระตุก คอมโบแล้ว
โอ้โอ้โอ้ตายแน่เลยนั่นน่ะตายเลย ส่งสติกเกอร์หนึ่งที
คิดว่าโหมดที่มันแบน skill ได้มันกว่าเหมือนแบบ
อ๋อ
มันเลือก skill เองได้ด้วย
งั้นเราสร้างห้องเลยก็ได้ ให้ไบร์ทกดเข้าห้องมาได้เลยค่ะ
กด ขอรหัสโค้ดห้อง
โค้ด481
นะ
เกมเหรอ
ดังขึ้นไหม ขอโค้ดก่อน
481G ค่ะ
481G เดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนไหม ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊กติ๊กที่แบน skill เสร็จแล้ว
อุ้ย
แบนอย่างรวดเร็ว
เร็วเร็วจัง เออเราเอาอันไหน เซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยดี ของใครไม่ดังของเราเหรอ
นิดนึงนะ ที่ขอใช้สมาธิในการ
เลือก skill อะค่ะ
ใช้ skill
แต่เราใช้อันไหนดีนะ เราสุ่มไปมั่วๆแล้วกันนะคะพี่ใบ อตอมกา
พี่ใช้ skill เสร็จแล้วสิ มั่ว ไม่ได้ยินหรอครับทีมงาน น่าจะเป็นที่ กดหลายรอบนะกด
เดี๋ยวเราลองเริ่มเกมเลยไหมคะ
ว่า ถ้าเมื่อกี้ในเกมมันก็อยู่ 50% กดเริ่มได้เลยครับ แต่ลองเข้าเกมกันแล้วถ้าค่าสำเร็จอ้าวทำไมมันกดไม่ไป
ได้ละ สามสอง หนึ่ง ไป
จอใหญ่อย่างกระตุก ไม่มีเสียง ครั้งหน้าอาจจะต้องลองเปลี่ยนเครื่องเล่นนะหมายถึงว่าถ้ามันไม่มีเสียง แป๊บนึงนะตั้งใจเล่นเกมอยู่ตอนนี้ ตัวคอมโบ
จบได้ล่ะ ไว้กระตุกครับกระตุก กระตุกค่ะหลบไม่ทันฮะ โอ้ยตายเลยตายเลย ตายแน่นอนนะแบบนี้ โอ้ตายนะ
ทำไมพี่ไม่เห็นเก็บ skill จากสัตว์เลี้ยงได้เลย หรือว่าเก็บไม่ทัน
เพราะว่าสัตว์เลี้ยงตายไปแล้วไงคะ
แล้วมันไม่เกิดใหม่เหรอ
มันเกิดใหม่แค่หนึ่งรอบค่ะ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย หลบไม่ทันหลบไม่ทัน ตายแน่นอนเลย
อ้าว ชนะอีกแล้ว
อุ้ยเก่งมากเลยนะคะ
ถ้าเราอยากได้อีโมจิใหม่นี้คือต้องซื้อ
ต้องซื้อค่ะหรือว่ารอแจกก็ได้ค่ะทางเพจ Outlaw
ปกติมีแจกบ่อยไหม กดต่อไปเลย
มีแจกอยู่ป่าไปค่ะเอา
กด อ้าวออกห้องทำไม
มันโดนเด้งค่ะมันโดนเด้ง481ทีอะไรแล้วนะพี่
เดี๋ยวพี่กดโค้ดเชิญ 481G
เสียงเป็นไงบ้างคะทีมงาน
เสียงเกมไม่เข้าเหรอ
พี่ไว้ลองเปิดให้เต็มไหม
มันเนี่ยอันนี้คือมันพี่มันเปิดเสียงตรงนี้ไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ถ้าระบบ เสียงเข้าปะ
หรือว่าเป็นโหมดเงียบอยู่ค่ะมันไม่เกี่ยวป่ะ
เออ
เสียงในเกมคือเต็มแล้วใช่ไหมคะ
มันเปิดปิดเสียงไม่ได้เลยด้วยซ้ำเนี่ยมันไม่มี
โทรศัพท์มา
อะไร ขึ้นเลย ลองกดเริ่ม
skill อย่างรวดเร็ว อุ้ยเมื่อกี้พี่ใบใช้ skill อะไรนะ
น่าจะเป็นที่ตัวเครื่องหรอมั้งถ้าเปลี่ยนเครื่องอาจจะมีเสียง ขนาดเดี๋ยวจบนี้ต้องลองเปลี่ยนเครื่อง test ก็เครื่องพี่นะก็ได้นะ อะไรวะ ฟิว
skill แปลกใหม่อย่างรวดเร็ว
แป๊บนึงนะ
ไปเลย
มาแล้วใช่ปะ ดังไปปะ พี่เบาให้แล้วนะ เช็คเสียง
อุ้ย ความอยู่ไหนนะ skill ก่อน skill
เสียงมาแล้ว เสียงบอกไปเที่ยวมามา
โอ้ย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 ไม่นะ
ผมจะใช้ skill
โอ้ย โอ้ยทำไม skill เราโดนล็อก
ไม่ได้
หน่อย skill อันใดมาก็ไม่รู้นะคะ
สวยอยู่
โอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรครับ
เล่นที่ไหนเกมเหรอครับ
เย้ ส่งสติกเกอร์หนึ่งที
เรามาตาถัดไปเลย อย่างรวดเร็ว
อย่างรวดเร็ว
ที่ใช้ skill มั่วไปหน่อย
อ่า คุณไว้ชอบใช้ skill อะไรนะ
เอา ไม่รู้เหมือนกันครับต้องด่า อย่างมั่ว
จำไม่ได้เมื่อกี้ skill อะไรไปบ้างนะ เฮ้ย ลองใช้ skill มีเลือดมากเลย โอ้ยโทรศัพท์แบตจะหมดแล้ว อันนี้ตาสุดท้ายป่ะคะ
ตาสุดท้ายตาสุดท้ายก็ได้ครับ
จะเล่นอย่างเต็มที่นะคะ
skill ก่อน เอา ไม่ได้
อีกหนึ่ง skill ค่ะพี่ไบร์ท ตัวเด็กลงมา
อ๋อเอาแต่ตัวแดงๆมา
จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนนะคะ เรื่อง ออกนะ
มีแล้วมีแล้ว ชาร์จทำไม เดี๋ยวตายน่าจะ
โอ้ยอุ้ยโอ้ย อ่ะ
พี่เห็นมีสัตว์เลี้ยงแบบให้พี่เก็บ skill หายไปไหน
มีตายไปแล้วหนึ่งรอบค่ะ
เก็บไม่ทัน ไม่สังเกต
แต่อาจจะไม่สังเกต แรงมากค่ะ
มี combo สวยโซลา โซลา เฮ้ยค้างเล่นอย่างยากอ่ะ หรือว่าจอมันใหญ่แล้วมันบังคับยาก มันต้องใช้พื้นที่เยอะไงบางคนก็เล่นเกมมือถือผ่าน iPad ไงคือแบบ จะ ดูดิพื้นที่มันเยอะเกินแล้วมันยาก
แต่จริงๆเล่นในคอมเนี่ยเคลื่อนไหวได้หลากหลายเลยนะ
ใจเย็น
เนี่ยไอ้ skill เขียวๆเนี่ยนึกว่าเป็นของรางวัลทุกทีเลยเผลอเก็บทุกทีเลย
รออันนี้ครบก่อน
skill มากเลยนะคะ
เห็นไหมว่าใครชนะ ไม่ตาย
ไม่นะ โอเคใช้ไปก่อน
โดนเลย อ๋อทำไมไม่ตายอ่ะ
ไม่นะ
อ๋อพี่เห็นเลือดมันดำเต็มหลอดเลยนะก็เลยไม่หลบ
หลบทัน
ไม่เห็นเลือดมันดำไงเมื่อกี้มันเห็นดำไม่เห็นเลือดไงไม่ตายก็เลย จบ เอ้า เดี๋ยวเข้าก่อน
สำหรับวันนี้ก็ได้รับความสนุกกันประมาณหนึ่งแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมไปติดตามเพจ
เข้าใหม่
Outlaw Thailand ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารค่ะ
แล้วถ้าคนที่ยังไม่โหลดหาโหลดได้ที่ไหน
คนที่ยังไม่ได้โหลดสามารถโหลดได้ที่ทาง Google Play และ App Store นะคะ
ต้อง search ว่า
search ว่า Outlaw ค่ะ
ภาษาไทยก็ได้ใช่ไหมภาษาอังกฤษก็ได้
OUTLAW แค่นี้ก็สามารถโหลดมาเล่นได้ฟรีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ